อนุรุทธะผู้ไม่รู้จักคำว่าไม่มี เรื่องราวของพุทธสาวกผู้ยิ่งใหญ่วันนี้จะพาท่านไป พบกับพระอีกรูปหนึ่งครับซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงมาก ใน ครั้งพุทธกาลแล้วก็เป็นพระผู้ที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้มีทิพยจักษุญาณ ก็คือเป็นพระตาทิพย์นั่นเองนะครับไปดูครับว่าพระเถระรูปนี้ มีความเป็นมาอย่างไร และก็ทำไมจึงได้ชื่อว่าเป็นพระตาทิพย์ประวัติของพระรูปนี้เนี่ยนะครับมีความยาวมากนะครับเนื่องจากเป็น พระ ผู้หนึ่งซึ่งมีความใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้า ในศากยวงศ์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจะหยิบเอาเฉพาะประเด็นที่เป็นสาระแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ คิดว่าเราเราท่านท่านน่าจะได้รู้ได้ดูได้เห็นมาเล่าสู่กันฟังนะครับพระรูปดังกล่าวนี้ก็คือพระอนุรุทธะเถระ พระอนุรุทธะเดิมทีก็เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ อมิโตทนะเนี่ยก็เป็นอาเป็นพระเจ้าอาของพระพุทธเจ้าเมื่อคราวครั้งที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ โดยมีพระเชษฐาก็คือพี่ชายเนี่ยมีนามว่าเจ้าชายมหานามะ มีพระกนิษฐภคินีหรือน้องสาวมีนามว่าพระนางโลหินีรวมเป็นสามพระองค์ด้วยกัน เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จออกบวชแล้วก็บำเพ็ญจนตรัสรู้แล้วได้เสด็จมาโปรดพระประยุรญาติสากยวงศ์ที่กรุงกบิลพัสก็ได้มีสากยกุมารผู้ที่มีชื่อเสียงออกบวชติดตามพระบรมศาสดาเป็นจำนวนมากตามที่ได้เคยเล่ามาแล้วในตอนก่อนๆนะครับ คราวนี้เรามากล่าวถึงอนุรุทธะนะครับ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จจาริกไปสู่มหาชนบทประทับอยู่ที่อนุปิยอัมพวัน แขวงเมืองพาราณสี ครั้งนั้นเนี่ยเจ้าศากยะพระนามว่าเจ้าชายมหานามะเป็นผู้ที่เป็นพระเชษฐาคือเป็นพี่นะมีศักดิ์เป็นพี่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ปรึกษากับเจ้าชายอนุรุทธะผู้ซึ่งเป็นพระอนุชาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือน้องนะครับพระอนุรุทธะโดยคุยกันว่าในตระกูลของเรานี้ยังไม่มีผู้ใดออกบวชตามเสด็จพระบรมศาสดาเลย เราสองคนพี่น้องนี้ควรที่คนใดคนหนึ่งน่าจะออกบวชน้องจะบวชเองหรือจะให้พี่บวชขอให้น้องเป็นผู้เลือกตามความสมัครใจถ้าไม่มีใครบวชเลยก็ดูจะเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งเนื่องจากอนุรุทธกุมารเป็นโอรสองค์เล็กพระเจ้าอมิโตทนะพระบิดาและพระมารดาก็มีความรักทนุถนอมเป็นอย่างมาก เป็นกษัตริย์ที่มีความอ่อนโยน มีบุญมาก หมู่พระปริยญาติทั้งหลายเนี่ยต่างก็โปรดปรานเอาอกเอาใจตั้งแต่แรกประสูติจนกระทั่งเจริญวัยเป็นหนุ่ม เมื่อได้ฟังเจ้าพี่มหานามะตรัสถึงเรื่องการบรรพชาอย่างนั้น ก็กราบทูลว่าเสด็จพี่ที่เรียกว่าบรรพชานั้นน่ะมันคืออะไรก็ที่เรียกว่าบรรพชาก็คือการปรงพระเกศาและก็หนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสบรรทมเหนือพื้นดินและก็บิณฑบาตเลี้ยงชีพตามกิจของสมณะยังไงล่ะเสด็จพี่หม่อมฉันไม่เคยทุกข์ยากลำบากอย่างนั้นขอให้เสด็จพี่บวชเองเถิดอนุรุทธะถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องศึกษาเรื่องการงานและการครองเรือนให้เข้าใจเป็นอย่างดีแท้ที่จริงนะครับท่านผู้ฟังครับเจ้าชายอนุรุทธะเนี่ยอนุรุทธะเนี่ยได้รับการเอาอกเอาใจจากพระประยุรญาติดังกล่าวจนกระทั่งไม่ทราบแม้กระทั่งเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตของฆราวาสเลยยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่คำว่าไม่มีก็ไม่เคยได้ยินนับตั้งแต่เกิดมา ดังมีเรื่องที่เล่าเอาไว้ในตำนานของท่านว่าครั้งหนึ่งเจ้าชายอนุรุทธะพร้อมด้วยพระสหายชวนกันไปเล่นตีครีโดยมีข้อตกลงกันว่าถ้าใครเล่นแพ้ก็ต้องนำขนมมาเลี้ยงเพื่อนในการเล่นนั้นเจ้าชายอนุรุทธะแพ้ถึงสามครั้งและในแต่ละครั้งก็ให้คนใช้ไปนำขนมจากเสด็จแม่มาเลี้ยงเพื่อตามมาเลี้ยงมาเลี้ยงเพื่อนนะฮะตามที่ตกลงกันคราวนี้ในครั้งที่สี่เจ้าชายอนุรุทธะก็เล่นแล้วก็แพ้อีกนะครับเนื่องจากตนเองเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่เรียกว่าเขาเรียกว่าสุขุมารชาติก็คือว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมีความอ่อนน้อมเพราะฉะนั้นไปเล่นกีฬาเนี่ยมักจะแพ้อยู่เสมอนะครับครั้งที่สี่ก็แพ้อีกแล้วก็ใช้ให้คนไปนำขนมมาจากพระมารดาอีกคราวนี้พระมารดาก็ตรัสสั่งคนรับใช้มาบอกว่าขนมมันไม่มีเจ้าชายอนุรุทธะไม่รู้ความหมายของคำว่าไม่มีเข้าใจไปว่าคำนั้นเป็นชื่อของขนมชนิดหนึ่งก็จึงส่งคนรับใช้ไปให้กราบทูลแก่เสด็จแม่ว่าขนมไม่มีก็เอามาเถอะพระมารดาเข้าพระทัยทันทีว่าพระโอรสของพระองค์นั้นเนี่ยไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีดังนั้นจึงดำริที่จะให้โอรสของตนทราบความหมายของคำว่าไม่มีนั้นว่าเป็นอย่างไรจึงนำถาดเปล่ามาทำความสะอาดแล้วปิดฝาด้วยถาดอีกใบหนึ่งส่งให้คนรับใช้นำไปให้พระโอรสในระหว่างทางที่คนรับใช้เนี่ยถือถาดเปล่าไปนั้นเนี่ยเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูคิดว่าเจ้าชายอนุรุทธะนี้ได้สร้างบุญบารมีมาแต่ชาติปางก่อนครั้งที่จะเกิดเป็นอันนภารบุรุษได้ถวายอาหารที่ตนกำลังจะบริโภคแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าอริ t ะแล้วได้ตั้งความปรารถนาว่าถ้าได้เกิดใหม่ขออย่าให้ได้ยินคำว่าไม่มีกลับทั้งสถานที่เกิดของอาหารก็อย่าได้พานพบเลยดังนั้นเจ้าชายอนุรุทธะจะได้รู้จากคำว่าไม่มีแล้วต้องถูกเทพยดาผู้มีอำนาจเหนือกว่าลงโทษเป็นแน่จึงเนรมิตขนมทิพย์จนเต็มถาดเจ้าชายอนุรุทธะและพระสหายได้เสวยขนมทิพย์มีรสโอชายิ่งนักซึ่งพวกตนไม่เคยได้เสวยมาก่อนเลยจึงกลับไปต่อว่าพระมารดาว่าข้าแต่เสด็จแม่ทำไมเสด็จแม่เพิ่งจะมารักลูกวันนี้นี่เองวันอื่นๆเนี่ยไม่เห็นเสด็จแม่ทำขนมที่มีความสวยงามและก็มีรสอร่อยให้ลูกทานเลยให้ลูกเลยลูกขอเสวยแต่ขนมไม่มีเพียงอย่างเดียวต่อแต่นี้ไปขนมชนิดอื่นไม่ต้องทำให้อีกนะพระเจ้าค่ะนับตั้งแต่บัดนั้นเนี่ยเมื่อเจ้าชายอนุรุทธะขอเสวยขนมพระมารดาก็จะนำถาดมาทำความสะอาดและก็ปิดฝาด้วยถาดอีกใบหนึ่งส่งไปให้ทุกครั้งด้วยเหตุนี้ครับเมื่อเจ้าพี่นะเจ้าพี่ที่ชื่อว่ามหานามะเนี่ยบอกให้อนุรุทธะไปศึกษาเรื่องการงานการครองเรือนเจ้าชายอนุรุทธะจึงทูลถามว่าการงานที่ว่านั้นนะมันคืออะไร แม่คนอะไรเกิดมาน่าอิจฉาจริงๆนะครับ ขนาดขนมไม่มีเนี่ยก็ยังมีขนมเลยนะครับเมื่อเจ้าชายมหานามะเนี่ยถูกน้องชายถามว่างานเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยก็ได้ยกเอาเรื่องของการทำนาขึ้นมาสอนนะครับเริ่มด้วยการไถนาการหว่านการดูแลรักษาตลอดจนเก็บเกี่ยวการนวดและการนำข้าวเข้าไปไว้ในยุ้งฉาง อย่างนี้แหละเรียกว่าการงานเสด็จพี่การงานนี้มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่มันก็ไม่มีวันสิ้นสุดหรอกเมื่อถึงฤดูกาลเราก็ต้องทำอย่างนี้ตลอดไปวนเวียนอยู่มันหาที่สุดไม่ได้ งานต้องทำต่อไปเมื่อเจ้าชายอนุรุทธะได้รู้เรื่องการทำนาได้อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับครั้งหนึ่ง ก็นึกขึ้นได้ว่าเคยนั่งสนทนากับสหาย และก็ตั้งปัญหาถามกันว่า ภัตตาหารที่เราเสวยกันทุกวันนี้เนี่ยเกิดจากที่ไหนก็บอกว่าเกิดจากในฉางแล้วก็เคยเห็นคนที่นำข้าวออกจากฉางบางคนก็บอกว่าเกิดจากในหม้อเพราะเจ้าชายนั้นน่ะได้ เห็นคนเนี่ยนำข้าวออกมาจากหม้อเจ้าชายอีกองค์หนึ่ง ก็บอกว่าเกิดในชาม ก็เพราะทุกครั้งที่เห็นข้าวเห็นอาหารเนี่ยก็เห็นอยู่ที่ในชามจึงบอกว่าเกิดในชามเมื่อได้ยินพี่ชายก็คือท่านมหานามะสอนถึงเรื่องการงานดังนี้แล้วจึงเกิดการท้อแท้ขึ้นมา และก็การงานนั้นเนี่ยพอนึกขึ้นแล้วโอ้โหมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดจึงกราบทูลพี่ชายที่ชื่อว่ามหานามะนั้นว่าถ้าเช่นนั้น ขอให้เสด็จพี่อยู่ครองเรือนดีกว่าหม่อมฉันจะบวชเองถึงแม้การบวชจะลำบากมากกว่าการอยู่ในฆราวาสนี้ก็ยังมีภาระที่น้อยกว่าและก็ยังมีวันสิ้นสุด เอาละสิครับตอนนี้พี่กับน้องสนทนากันมาถึงตอนนี้ โดยบทสรุปแล้วว่าน้องคนเล็กก็คืออนุรุทธะเนี่ยเลือกที่จะบวชเพราะกลัวการงานนะครับเนื่องจากเป็นคนที่สบายมาโดยตลอดสบายขนาดไหนก็ขนาดที่ไม่รู้จักคำว่าไม่มีก็แล้วกันนะครับ ก็เรียกว่าเอาอกเอาใจกันมาตลอดนะครับดังนั้นเมื่อน้องเลือกแบบนี้เนี่ยนะครับพี่จะว่าอย่างไรสงสัยต้องติดตามตอนต่อไปนะครับไม่งั้นคลิปจะยาวเกินเวลาไป ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับเพราะยังไม่แน่ ว่ามหานามะ จะยอมให้น้องบวช หรือว่าจะไม่ยอมให้บวชนะครับแต่เรื่องราวเนี่ยในตอนต่อไป บอกเอาไว้ก่อนเลยครับว่า ตั้งหัวข้อไว้ว่าตายดีกว่าถ้าไม่ได้บวชสวัสดีครับ